สรุปแอปลงทุนทองใหม่ล่าสุดจาก YLG นะคะที่ทำได้ทั้งเทรดทองและออมทองในแอปเดียวกับ GETGOLD เริ่มต้นขั้นต่ำเพียง 100 บาท ใครที่เป็นสายลงทุนทองห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับทันนะคะในช่อง Than Money Trick คลิปนี้นะคะทันจะมาสรุปเกี่ยวกับแอป GETGOLD นะเป็นแอปออกมาใหม่ล่าสุดจาก YLG นะคะเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาทันเข้าไปดูข้อมูลนะเห็นว่าน่าสนใจนะคะทำได้ทั้งเทรดทองออมทอง รวมถึงเลือกได้ด้วยว่าเราอยากจะลงทุนทองที่ 96.5% หรือ 99.99% นะคะมีเงินน้อยก็สามารถเริ่มต้นได้ตรงนี้ก็เลยรวบรวมข้อมูลมาให้นะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบเนื้อหาการเงินสไตล์นี้ที่ทันทำนะคะหรือว่าเป็นคนขอคลิปนี้มานะช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็ใครเจอกับทันเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวทันพาเพื่อนๆมาทำความรู้จัก YLG กันแบบสั้นๆค่ะ YLG นะคะคือหนึ่งในผู้นำด้านการลงทุนทองดำเนินธุรกิจผู้ผลิตนำเข้าส่งออกทองคำรายใหญ่ระดับประเทศนะคะและยังให้บริการซื้อขายทองคำแก่ร้านทองในประเทศรวมถึงจำหน่ายแก่ลูกค้าโดยตรงอีกด้วยนะเรียกได้ว่าครอบคลุมตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงมือเราเลยนะคะประสบการณ์ในการให้บริการด้านทองคำของ YLG เนี่ยมีมากกว่า 30 ปีนะคะและบริษัทได้มีการพัฒนาด้านระบบการลงทุนทองมาโดยตลอดค่ะท่านเชื่อว่าเพื่อนๆที่ลงทุนทองนะคะหรือว่าใครที่ติดตามช่องของทันเนี่ยก็จะรู้จัก YLG หรือว่าเคยได้ยินชื่อกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทันเคยทำคลิปไปเหมือนกันนะอย่างล่าสุดนะคะก็ YLG เป็นอีกหนึ่งในร้านทองที่ร่วมให้บริการกับ Go Wallet บนแอปเป๋าตังนะคะทันก็เคยทำคลิปรีวิวเอาไว้แล้วในคลิปนี้เดี๋ยวยังไงจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะช่องทางออนไลน์ของ YLG ก็มีแล้วก็วันนี้เปิดตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็คือแอป GETGOLD นะเดี๋ยวสรุปให้แบบสั้นๆนะคะว่าแอป GETGOLD เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะข้อแรกนะคะแอป GETGOLD เนี่ยสามารถเทรดทอง 96.5% และ 99.99% ได้นะคะตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะลงทุนทองที่ความบริสุทธิ์เท่าไหร่นะคะเริ่มต้นขั้นต่ำที่100 บาทนะคะเรียกว่ามี1ใบแดงตรงนี้ก็สามารถลงทุนทองคำได้นะคะตรงนี้ตลอด 24 ชั่วโมงในวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถเริ่มเทรดได้ในเวลา 10:30 นจนถึง 5 โมงเย็นนะคะตรงนี้เราก็จะได้ราคาแบบเรียลไทม์ค่ะโดยทอง 96.5% นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เขานิยมซื้อขายหรือว่าลงทุนกันในประเทศไทยหน่วยก็จะเป็นบาททองนะคะโดยทอง 1 บาทก็จะเท่ากับ 15.244 กรัมนะคะส่วนทอง 99.99% อันนี้ก็จะเป็นทองคำมาตรฐานสากลนะคะหน่วยที่เขาซื้อขายกันเนี่ยก็จะเรียกกันเป็นออนซ์นะคะโดยทองคำ1ออนซ์เนี่ยก็จะประมาณ2บาททองนะคะตรงนี้ในแอปเนี่ยสามารถให้เราเลือกได้ว่าใครอยากจะเทรด 96.5 หรือว่าใครชื่นชอบ 99.99% ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ค่ะ ข้อที่2นะคะแอป GETGOLD สามารถออมทองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทอง 96.5% หรือ 99.99% นะคะสำหรับการออมทองเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 1,000 บาทต่อเดือนนะคะตรงนี้เราอยากจะออม 1,000 บาทหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นะคะด้วยวิธีหักบัญชีอัตโนมัติ โดยเราสามารถเลือกวันตัดบัญชีได้ตามใจนะคะยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนของเราเข้าช่วงไหนเราก็เลือกให้เขาตัดบัญชีหลังจากเงินเดือนเข้านะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการออมก่อนใช้ดีเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเก็บเงินด้วยแล้วก็อยากจะเก็บทองอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจค่ะข้อที่3นะคะเราสามารถฝากเงินเอาไว้ในระบบเพื่อทยอยซื้อทองในราคาที่เราต้องการได้นะคะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราฝากเงินเอาไว้ก่อนแล้วพอราคาทองโดนใจเมื่อไหร่เราก็ค่อยกดซื้อนะคะการฝากเงินตรงนี้จะช่วยลดขั้นตอนการโอนเงินในทุกครั้งที่เพื่อนๆเข้าซื้อทองนะคะแล้วก็จะช่วยลดค่าธรรมเนียมการโอนเงินรายครั้งได้สำหรับค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมนะคะก็จะแบ่งเป็นแบบนี้เริ่มต้นกันที่ค่าธรรมเนียมในการฝากเงินเข้าระบบนะคะตรงนี้ไม่ว่าเราจะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารหรือว่าสแกน QR code ด้วยบัญชีสาขาในกรุงเทพนะคะตรงนี้ก็จะมีค่าธรรมเนียม 10 บาทต่อครั้งแต่ถ้าเราทำธุรกรรมด้วยบัญชีสาขาต่างจังหวัดนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียม 20 บาทต่อครั้งอันนี้คือการฝากเงินเข้าไปในระบบนะคะสำหรับการถอนเงินสาขาเฉพาะในกรุงเทพ 10 บาทต่อครั้งสาขาต่างจังหวัด 20 บาทต่อครั้งนะคะและตรงนี้เขามีเคล็ดลับมาบอกท่านเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาแล้วก็สรุปมาฝากกันนะคะก็คือ GETGOLD เนี่ยสามารถฝากเงินเข้าระบบได้ก่อนนะเหมือนที่บอกไปนะคะเราฝากไว้ก่อนแล้วก็ทยอยซื้อทองในราคาที่เราต้องการได้นะคะโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินที่ฝากเข้าระบบซื้อทองให้หมดภายในครั้งเดียวไม่จำเป็นนะคะเราอาจจะฝากเอาไว้1ก้อนแล้วก็ทยอยซื้อเมื่อเราเห็นว่าราคาทองเนี่ยโดนใจนะคะตรงนี้เขาก็แนะนำให้เรานำจำนวนเงินที่เราต้องการลงทุนเนี่ยฝากเข้าไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อตรงนี้จะเป็นการลดค่าธรรมเนียมในการฝากเงินเข้าระบบลงได้นะคะก็พูดง่ายๆคือถ้าเราฝากไปแค่ครั้งเดียวนะเราก็เสียค่าธรรมเนียมแค่ครั้งเดียวค่ะและสุดท้ายข้อที่4นะคะเวลาเราลงทุนทองไปแล้วเราสะสมได้ครบกำหนดแล้วเราสามารถเลือกเบิกรับเป็นทองแท่งจริงๆมาเก็บไว้กับตัวได้นะคะตรงนี้เราสามารถไปรับได้ที่สำนักงานใหญ่สาทรก็ได้นะคะหรือสาขาดีโอสยามก็ได้รวมถึงใครถ้าไม่สะดวกเดินทางก็สามารถให้บริษัทเนี่ยจัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการถอนทองหรือว่าเบิกรับทองตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับน้ำหนักทองแล้วก็ประเภททองที่เราเลือกค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาทำ checklist ไปพร้อมๆกันดีกว่าว่าแอป GETGOLD เนี่ยจะเหมาะกับใครบ้างค่ะข้อแรกนะคะแอป GETGOLD เนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่สายเทรดตรงนี้เราค่อยๆซื้อทองทยอยสะสมเข้าพอร์ตเมื่อได้ราคาที่เราต้องการนะคะเพราะว่ามือใหม่อาจจะงบน้อยค่อยๆทยอยสะสมนะตรงนี้เริ่มต้นขั้นต่ำที่ 100 บาทนะคะเวลาเราฝากเงินเข้าไปเหมือนที่บอกเราอาจจะฝากแค่ครั้งเดียวโดยดูว่า 1 เดือนเนี่ยเราอยากจะลงทุนทองเท่าไหร่สมมุติเรากันงบเอาไว้ 5,000 บาทเราก็ฝากเข้าไป 1 ครั้ง 5,000 บาทจะได้เสียค่าธรรมเนียมในการฝากแค่ครั้งเดียวแล้วเราก็ค่อยๆทยอยซื้อเมื่อถึงราคาที่เราต้องการแล้วพอราคาทองขึ้นเราอยากจะขายเราก็สามารถขายได้นะคะ 2 ก็จะเหมาะกับนักลงทุนสายประสบการณ์เพราะว่าสามารถซื้อขายทำกำไรจากทองคำได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะและสุดท้ายก็จะเหมาะกับนักลงทุนสาย DCA นะคะตรงนี้ก็จะเลือกออมทองรายเดือนได้เหมือนที่บอกไปนะคะเทรดทองก็ได้หรือว่าใครอยากจะออมทองก็ได้ถ้าออมทองตรงนี้ก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทต่อเดือนเป็นการสร้างวินัยในการออมไปในตัวนะคะการออมทองก็จะต่างกับการเทรดการเทรดคือเราจะต้องดูราคาเองว่าเราจะซื้อขายตอนไหนแต่การออมทองเนี่ยเขาจะหักบัญชีอัตโนมัติให้เราทุกเดือนไปเรื่อยๆนะคะเรียกว่าเป็นสาย DCA นั่นเองค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะรู้สึกว่าแอป GETGOLD น่าสนใจเดี๋ยวทันสรุปขั้นตอนในการสมัครให้นะคะมีเพียง 4 ขั้นตอนแบบง่ายๆค่ะขั้นตอนแรกนะคะหลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GETGOLD เราก็กดเข้าแอปแล้วก็เลือกสมัครสมาชิก 2. เตรียมรูปถ่ายบัตรประชาชนรูปถ่ายตัวเราคู่กับบัตรประชาชนแล้วก็หน้าสมุดบัญชีธนาคารนะคะธนาคารที่ระบบรองรับณตอนนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ธนาคารก็คือธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะขั้นตอนที่ 3 ก็คือเรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราแล้วก็สร้าง username password รวมถึงรหัส PIN หลังจากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายก็รอทาง YLG อนุมัติ เมื่อเขาอนุมัติแล้วเรียบร้อยเราก็ล็อกอินแล้วก็เข้าใช้งานได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สมัครแล้วหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลต่างๆนะอาจจะติดขัดตรงไหนเพื่อนๆติดต่อเจ้าหน้าที่ YLG โดยตรงได้เลยนะคะเราสามารถโทรไปได้ที่เบอร์นี้ 02-687-9888 ต่อ 2 นะคะหรือว่าใครอยากจะแอดไลน์เข้าไปนะคะสามารถแอดไลน์ได้ที่ @ylggetgo ค่ะและสำหรับใครนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวท่านจะแนบลิงก์อันนี้ไว้นะคะเรียกว่าเป็นลิงก์ของคำถามที่พบบ่อยนะคะทาง YLG ทำเอาไว้ดีมากเมื่อกดเข้ามาแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะคะจะเห็น 20 คำถามที่พบบ่อยเลยนะคะอย่างเช่นการถอนทองรับทองยังไงการถอนเงินทำยังไงนะคะเป็นชาวต่างชาติสมัครได้ไหมแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการถอนทองต่างๆเหมือนที่ท่านบอกไว้ว่าค่าธรรมเนียมเวลาเราเบิกรับทองแท่งเนี่ยจะแตกต่างกันว่าเราจะเบิกที่ความบริสุทธิ์เท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักทองเป็นยังไงตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้ามานะคะแล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านก็มาแค่นี้ถือว่ามาสั้นๆมาสรุปรายละเอียดแอปพลิเคชันออกใหม่ที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันตรงนี้ก็ฟังเอาไว้เป็นไอเดียนะคะลองดูว่าเหมาะกับเราหรือเปล่าเผื่อใครกำลังหาข้อมูลอยู่นะหวังว่าจะถูกใจกันแล้วก็จะแนบลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะใครชื่นชอบคลิปสไตล์นี้ที่ท่านทำหรือว่าอยากให้ท่านรีวิวผลิตภัณฑ์ไหนแอปไหนก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้แล้วเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ท่านด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย